Oh my gosh Oh my gosh อยากจะบอกว่าที่นี่คือบ้านเกิดของผมเองฮ่าฮ่า my house อันนี้จะเป็นบ้านเกิดของผมนะครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมผม AKUMATORI กันเองนะครับในครั้งนี้เราก็กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งกับ map ที่มีชื่อว่าไม่สิ อันนี้กว่ากูจะกลับมาโคตรนานเลยนะครับผมกับ map ที่มีชื่อว่า King Legacy นะครับแม่งกว่าจะอัปเดตหลายเดือนน่ะหลายเดือนจัดหลายเดือนจัดจนตอนนี้มันก็อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็มีอะไรใหม่ๆมาเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำการลองตะลุย King Legacy กันดีกว่านะครับผมกลับมาแบบบ้านเกิดนะบ้านเกิดผมเองหลายๆคนก็จะรู้จักผมนะครับผมจาก map King Legacy เว้ยคนดูเพราะว่าผมก็ดังได้เพราะ map King Legacy นะก่อนที่จะย้ายไปเล่น Blox Fruits อ่ะเออก็มาเดี๋ยวเราทำการกลับมากันเลยดีกว่านะครับผมกับ King Legacy
เฮ้ย Lawa Bux บริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass หรือจะเป็นการเติมแบบเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี ขั้นต่ำแค่ ยี่สิบ บาท และยังบริการกด game pass rate เจ็ด มีอะไร map อะไรบ้างขึ้นมา เอามา All Star Blox Fruits King Legacy หากใครสนใจดูเว็บ Lawa Bux ได้ที่ใต้ล่างคลิปเลย ใครอยากได้คอมดีๆใช้ยกมือขึ้น ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน นี่เลยครับผมร้าน iHAVECPU ร้านจำหน่ายคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ ไอ ที ต่างๆ พร้อมมีแอดมินให้คำปรึกษาตอบรวดเร็วแน่นอน และยังบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับผม คิดถึงคอมพิวเตอร์คิดถึง iHAVECPU ถ้าคุณชอบคอมพิวเตอร์เราคือเพื่อนกัน
โอเค รู้สึกว่าสิ่งที่มีแปลกใหม่มา นั่นคือสะพานตรงนี้แหละ ตรงที่กูยืนอยู่เนี่ย มันเพิ่มสะพานตรงนี้เข้ามา กับตรงนี้ที่สุดแสนแปลกใหม่ เดี๋ยวนะ กูขอดูก่อนเลยว่า ตั้งค่าเนี่ย มันมีปิด พี วี พี ไหม ปิด พี วี พี อัตโนมัติ โอเค แต่ไม่มีปิด พี วี พี เลยว่ะ ช่างแม่งแล้วกัน กลุ่มพันธมิตร แคน ที่เพิ่มมาใหม่รู้สึกว่าน่าจะเป็น trade นะเว้ยโอ้ย trade มีนานแล้ว กับแผนที่เนี่ย แผนที่อันเนี้ยใหม่เลยเว้ย อันเนี้ยมาใหม่ โอเค แล้วก็สิ่งที่มีใหม่นั่นก็คือ Hydra Hydra นี้มีใหม่ ใช่ใช่ใช่ อันนี้บินอ๋อยัง skill เดิมอยู่เลย กูอยากลองตี Hydra ว่ะ Hydra ไม่มีอ่ะ แบบ กูไม่รู้ว่า Hydra มันเกิดยังไงอ่ะ แล้วแบบต้องดูยังไงอะไรประมาณนี้กูจำไม่ได้ อันนี้กูยังจำปุ่มได้อยู่ว่ะ กูก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้ตรงนั้นเขาทำอะไรกันอ่ะ อ๋อ นั่นเกาะใหม่เหรอ ใช่ปะตรงหน้ากูตรงนั้นรู้สึกว่าน่าจะใช่นะ น่าจะเป็นเกาะใหม่ว่ะ แน่ๆเลย เอ๊หรือว่าไม่ใช่ หรือว่ามันเป็นเกาะเก่าบิ๊กมัมวะ หรือว่าเกาะใหม่อยู่ตรงนี้ หรือว่าอยู่นี้กูลองไปกันก่อนละกันนะครับผม เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เจ้าทะเล เฮ้ย เจ้าทะเลเกิดเว้ยคนดู เฮ้ย เจ้าทะเลเกิด มีคนเสกเจ้าเหรอ เฮ้ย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 เกาะใหม่ช่างแม่งละ อันนี้รู้สึกว่าไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจว่าใช่เกาะใหม่หรือเปล่า เออช่างแม่งก่อนแล้วกัน กูไปตีเจ้าทะเลก่อนเว้ยเผื่อบางทีอาจจะได้ผลดีๆ กูอยากจะบอกว่าน้อยครั้งมากที่กูจะได้ผลดีๆ จากการตีเจ้าทะเล รอบนี้กูกลับมากับ King Legacy บ้านเกิดของผม ต้องได้ผลดีแล้วล่ะ มาสิ มาหน่อยสิ โอ้ ไกลแท้เว้ย แต่ว่าไม่เป็นไร เรายังมีเรือไอ้นี่อยู่ Coffin Boat มันใช่ Coffin ปะวะ เออ ใช่ใช่ Coffin เมื่อก่อนกูเคย กูจำได้ว่ากูเคยอ่านว่า Coffee ด้วย แม่ง เรือกาแฟ ตรงนี้มันมีที่ให้ซื้อ Hydra ปะวะ ไม่มีวะ เออ ไม่มีให้ซื้อ Hydra เอ้ย Night Blade อ๋อ Night Blade อ๋อ กูนึกว่าดาบคริสต์มาส เมื่อไหร่ Hydra จะเกิด ยังไม่เคยตี เหมือนกันครับ ผมก็ยังไม่เคยตีเลย อยากตีเหมือนกันน่ะ เทคนิคในการตีเจ้านะครับผมสุดแสนที่จะ very ง่ายอีกแล้ว นั่นก็คือเราจะต้องตีจากทางด้านหลัง แล้วก็อย่าไปยืนบนเกาะมากนะครับผม เฮ้ย แต่ผลแมกมาของเรานะมันยืนบนน้ำได้ เอ้า แมกมากูยืนบนน้ำไม่ได้แล้วเหรอ อะไรวะ เอาแมกมากูยืนบนน้ำไม่ได้แล้วเหรอ เฮ้ย กูจำได้ว่ากูแมกมาตื่นไม่ใช่เหรอ แป๊บนึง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 เปลี่ยนภาษาก่อน โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยค้างแป๊บค้างแป๊บนะ เฮ้ยกูยังมีดาบสุดแสนเฟี้ยวอยู่เว้ย เปิดฮาคิหลังเอ้ยเปิดฮาคิก่อนเนี่ยแหละเวนกูจะตายห่าแล้ว อุ้ยเอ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 ้ยกูจะตายห่าแล้ว แล้วกูโจมตีเรือตัวเองทำไม ทำไงได้มันต้องโจมตีอ่ะเพราะว่าเฮ้ยเอ้ยเรือเรือกูขับเองเว้ยเฮ้ยเรือกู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 น้องเรือกูเรือกู เรือกูโอ้โหการตีเจ้าเลยสุดแสนที่จะ very ลำบากเทคนิคในการตีเจ้านะครับผมสุดแสนที่จะ very ง่ายอีกแล้วนะ อืออือ ไอแย่ละแย่ฟืบ เอ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยหมัดเหรออ๋อหมัดใช่ใช่ใช่ เฮ้ยเฮ้ย โอเคพุ่งมาก่อนพุ่งมาก่อน เอ่อแล้วก็เราจะทำยังไงดี เออใช่บินขึ้นก่อนบินขึ้นก่อนเราทำการบินขึ้นก่อน ไอ้การตีเจ้าสุดแสนที่จะ very ลำบากทำไมแมกมาของกูมันโดน nerf แบบวะทำให้ยืนบนน้ำไม่ได้หรือว่ากูต้องไปซื้อ skill เพิ่มปะ อาจจะใช่ก็ได้นะ เออดาบไอ้ดาบที่กูใช้มันยังแรงอยู่ปะวะ เฮ้ยตายแล้วโอ้โหได้ อี เอ็กซ์ พี มาตั้งสามล้านว่ะแต่ว่ากูใช้ตั้งสิบเอ็ดล้านอู้มันใช้เยอะแท้ ใช้เยอะมากเหมือนกันเลยนั่นไม่เนี่ย มามามา มากล่องอะไรอ่ะอุ้ย อุ้ยโอ้โหกลับบ้านเกิดมาก็แบบโอ้โหกล่อง tier สามอะครับ
Yes, sir.
อุ้ยอุ้ยมังกร อุ้ยเป็นไงกลับบ้านเกิดอะครับอืมก็กลับบ้านเกิดมาแล้วแบบสุดยอดไปหมดเลยอะครับเฮ้ยกูมันเท่ยังวะ ทำไมกูมันเท่อะไรขนาดนี้ โอเคกูยังเก็บผลได้อยู่นะก็คือเก็บผลมังกรเข้าไปจัดเก็บอืมอืม กลับบ้านเกิดมาก็ได้แต่ผลดีๆทั้งนั้นเลย อยากได้ผล regen ก็เราได้อะครับทำไมก็ผมได้อะครับ เอาล่ะ เราก็กลับกันดีกว่านะคุณดู เฮ้ย ดูดิ เราได้กล่องนี้ด้วย ถ่ายรูปไปแป๊บ นานๆทีกูจะได้ ตีเจ้าเลไม่ใช่โอกาสที่ AKUMATORI จะได้บ่อยๆนะเนี่ย ไอ้เจ้ากล่องอันเนี้ย แล้วก็ได้ gem มานั่ง สิบห้า gem อุ้ยได้เยอะจัง แล้วมันมีของใหม่ด้วยนี่ใช่ไหมมันจะมีไอ้เจ้าอะไรวะ รู้สึกมันมีของใหม่มาอยู่อ่ะ เออ แต่ผมก็ไม่ค่อยรู้วิธีทำนะครับผม อย่างแรกเลยมันจะมีของ drop มาจากไอ้เจ้าหนวดดำ แต่ว่ากูก็ไม่รู้ว่าไอ้เจ้าหนวดดำนั้นมันต้องหายังไงอะไรบ้าง เอ้ย เดี๋ยวนะ ก็เดินบนน้ำได้นี่หว่า เอ้าเอาแล้วทำไมตอนแรกกูเดินไม่ได้ เดี๋ยว อะ อะไรวะ what อะแล้วทำไมตอนแรกกูเดินบนน้ำไม่ได้วะ เอาก็เดินได้นี่หว่า อีหยังวะนี่ อะไรวะ แล้วเรือกูเป็นอะไรเนี่ย แล้วเกาะใหม่มันอยู่ตรงไหนวะ เปิดแผนที่แป๊บ มีแต่หมอกเต็มไปหมดเลยอ่ะ อ๋อ เราต้องเดินทางไปแต่ละเกาะก่อนใช่ไหม มันถึงจะเปิด เปิดแบบ เปิดให้เห็นอะ Spawn เอส เค now เฮ้ย มีการสั่งกันด้วยเว้ย Legacy Island Quest Legacy Island Quest ไม่มีการดูหรอว่าไฮด้ามันเกิดแล้วอะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าไฮด้ามันเกิดแล้ววะ ใครรู้ฝากคอมเมนต์ให้ผมทีนะ พอดีผมเพิ่งกลับมาเล่น King Legacy จริงๆ แบบไม่รู้เลยอะเมื่อผมแบบไม่ตอนนี้คือสมองความรู้ของ King Legacy นั้นโล่งมาก เพราะมันไม่สามารถดูได้ด้วยเหรอว่าแบบเรือเกิดแล้วอะเออ แย่จังเลย อันนี้เกาะอะไรเนี่ย ใช่เกาะใหม่หรือเกาะเก่า อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นโอเค อันนี้เกาะเก่าเว้ย ซึ่งกูเคยมาละ มันเป็นรู้สึกว่าตอนนั้นมันเป็น quest เฮ้ย เกาะอะไรวะ หน้าตาเกาะไม่คุ้นเลย อ๋อ เกาะบิ๊กมัม อ๋อ เกาะบิ๊กมัม อ๋อ ย้ายมาอยู่นี่แล้วเหรอ ย้ายมาอยู่ตรงนี้แทน โอเค อันนี้เกาะบิ๊กมัม เราทำการ save location เอาไว้ เพื่อให้มันอยู่บนในแผนที่นะ เออ เนี่ยแหละ โอเค อุ๊ย ซูมอย่างนี้ได้ด้วย โคตรเจ๋งเลยอะ เท่จัง อุ้ยเท่ เท่มากๆเลย ชอบจังเลยแผนที่แบบนี้ รู้สึกว่าสิ่งที่เท่มากที่สุดสำหรับกูน่าจะเป็นแผนที่แหละ แม่งเฟี้ยวดีว่ะ อยากตีไฮด้า ใครอยากให้ครั้งหน้าผมมาตีไฮด้านะครับ ฝากคอมเมนต์กันด้วยละกันนะครับผม เออ เดี๋ยวผมแบบว่าถ้าคอมเมนต์เยอะนะครับ อยากให้พี่มาตีไฮด้าบวกหนึ่งกันมานะครับ ดันดันกันมานะครับผม ถ้ามันเยอะเดี๋ยวกูจะมาตีไฮด้าเลยละกันนะครับ เพราะว่าไฮด้านั้นรู้สึกว่าจะมีโอกาสได้ผลกับได้ gem เหมือนกันใช่ไหม ถ้ากูจำไม่ผิด กูเคยเห็นคนเขาตีอยู่เว้ย มันได้ gem เยอะมาก ยี่สิบสอง gem อะขนาดกล่องโง่ๆนะ กล่องแบบไม่ได้กล่อง tier สามเว้ย มันรู้สึกว่าตอนนั้นจะเป็น tier สอง แม่งยังได้ของดีอ่ะ อันนี้เกาะอะไรเนี่ย เช็คอินแป๊บ เอ้ย เกาะนี้หน้าตาคุ้นๆ โอเค ทำการเช็คอินก่อน อ๋อ เกาะนี้ก็ อ๋อ เกาะกระดูกปะ ใช่แล้ว มันคือเกาะหัวกะโหลก ส่วนไอ้เกาะตรงนั้น น่าจะเป็นเกาะใหม่เว้ย อืม ถ้าถ้าให้ผมเดานะ น่าจะเป็นเกาะใหม่ ไอ้ตรงนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้ก็เกาะใหม่ Soldier เออ เกาะทหารเรือ What Spawn Airline เฮ้ย อะไรเกิดวะ มันมีอะไรเกิดเหรอ ตรงนั้นเขาอยู่อะไรกันเต็มไปหมดเลย แสดงว่าต้องมีอะไรเกิดแน่ๆ อาจจะเป็นอะไรสักอย่างหนวดดำหรือเปล่า อันนั้นเกาะหนวดดำหรือเปล่า กูมาแล้ว กูมาแล้ว location ขึ้นหรือยังในแผนที่ จะได้รู้สักทีว่ามันคือเกาะอะไร Pirate อ๋อเกาะไอ้นี่ เออรู้เนี่ยแหละเกาะนี้แหละที่ตีหนวดดำอ่ะเออเกาะนี้เลยเฮ้ยหนวดดำเกิดเหรอ เฮ้ย หนวดดำเกิดเหรอพี่อ้าวไม่เกิดนี่หว่า อ้าวเกิดนี่หว่า ฟิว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 เฮ้ยหนวดดำเกิดหนวดดำเกิดด้วย แล้วมันอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นู่นอยู่นู่น ไปตีมัน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอุ้ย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 ผลมืดผลมืดผลมืด เฮ้ย ชิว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 เฮ้ยเสียงอะไรวะดังติ้ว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  ฟันแม่งอย่างนี้เลยเอ้ามันก็ไม่ได้เก่งมากนี่หว่าหนวดดำอ่ะไอ้หนวดดำก็ไม่ได้เก่งนี่หว่าไม่ไม่ไม่ได้อะไรนะแต่ว่ามันมันไม่เก่งจริงๆอ่ะเฮ้ยมันมันดูกระจอกอย่างว่าหนวดดำแต่ว่าเราก็ไม่ได้ของนะผมรู้สึกว่าของนะมันจะได้ยากเหมือนกันนะเนี่ยกูต้องการคือ permission เพื่อทำ quest permission รู้สึกว่าไอ้เลเวลของคุณมันน้อยเกินไปขอโทษแล้วกันไอ้ quest นี้สี่ร้อยห้าสิบค่าอ๋อแต่มันต้องสี่ร้อยห้าสิบว่ะขอดูแผนที่ก่อนว่าไอ้ก่อนเนี่ยสี่ร้อยโอเคกูฟาร์มที่ก่อนนี้แหละใช่แล้วกูฟาร์มที่ก่อนนี้แต่ว่ากูต้องหา quest ก่อนรู้สึกว่าจะเป็น quest นี้ปะใช่แล้วค่ายเจ้า dark dark หนวด dark หนวดเหรอมัน dark หนวดยังไงวะหรือกูอ่านอะไรผิดพลาดร้ายแรงปะเนี่ยพวกมึงอ่ะอุ้ยร้ายแรงเหมือนกันนี่หว่า ร้ายแรงเหมือนกันนี่ อือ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 โดนต่อยไปดิ โดนต่อยไปดิ ฟิบกูเป็นโลเกียนะเว้ยทำไมพวกมึง แบบตีกูเข้าวะอ๋อฮาคิฮาคิอยู่ตรงดาบแม่งอยู่นะอย่าเข้ามานะเว้ยเข้ามากูยิงนะ ไม่ไม่ต้องหรอกไอ้แค่กูทำจริงๆเลยแหละมา อุ้ยใช้ดาบโอเด้งเหรอพวกมึงอ่ะ เฮ้ยพวกมึงฆ่าโอเด้งเหรอ เฮ้ยหรือดาบอะไรวะ อาจจะเป็นดาบใหม่ก็ได้นะมันมีดาบใหม่อยู่นี่ มีดาบใหม่มาเยอะมากเลย โอ้เลเวลขึ้น ซึ่งเรามีเลเวลคูณสองด้วยไงมันก็เลยแบบขึ้นเยอะมากอันนี้ quest อะไรเนี่ยอันนี้ set spawn set แม่งก่อนเลยแล้วกันนะครับผมมันไม่เหมือน Blox Fruits นะที่มันจะแบบว่าไปก่อนนะแล้วมันจะทำการเซตให้เลย Supreme Swordman หนึ่งตัวซึ่งมันอยู่ตรงไหนตรงนี้เลย ไอ้ตรงนี้มันจะได้ที่เสกหนวดดำด้วยนี่ ใช่ไหม อุ้ยแรงเหมือนกันนี่หว่า อุ้ยแรงจังเลยอุ้ยมันร้ายแรงจัง ทำไมกูไม่โดนเลยวะ โดนหน่อยดิโอเคโดนอยู่โดนอยู่ ตายไปเรียบร้อยผมรู้แล้วว่าผมเอาอะไรในการฟาร์มนั้นดีมากที่สุดไว้คนดูสำหรับที่ผมเคยเล่นมานะแบบว่าที่เคยสัมผัสจับมาแล้วอ่ะนั่นก็คือไอ้เจ้าดาบนี้เว้ย ฟินิกอืมนั่นแหละดาบฟินิกดาบฟินิกเนี่ยมันเป็นการฟาร์มที่ค่อนข้างที่จะดีมากนี่ไง โคตรดี โอ้ very ง่าย โอ้ไม่ง่ายแล้วถ้าไม่มี skill X อะ นี่ damage รัวๆครับ ติดไฟด้วยครับผม ตายครับ นี่ไงเฮ้ยเฮ้ยทำไมมอนมันเดินมาหากู อ๋อ มอนมันปรับให้โหดขึ้นใช่ไหมถ้ามอนในการฟาร์มอ่ะ มันจะปรับให้โหดขึ้น เออ กูจำได้แล้วพี่เบคบอยก็เคยบอกอยู่เว้ยว่ามอนจะปรับให้โหดขึ้นนะครับ มันจะเดินตามเราปกติมันจะไม่เดินตามใช่ไหมแบบมันจะไม่เดินตามไกลอ่ะ ถ้าเราไม่ตีมันอะนะ แต่ว่ารอบนี้ นั่นแหละครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิน้อง น้องน้องน้องเฮ้ยมีคนเสกหนวดดำมีคนเสกหนวดดำหนวดดำเกิด ดังนั้นเราต้องทำการตีหนวดดำ มารอบนี้กูจะได้ของหรือเปล่า อันนี้กูก็ไม่รู้เหมือนกันมา อือ แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าของหนวดดำมันดีหรือเปล่านะ แต่ว่าของใหม่อ่ะเรายังไงเราก็อยากได้ ถ้าของใหม่สักอย่าง ใครไม่อยากได้ของใหม่มั้งวะ ถึงแม้ของใหม่นะมันไม่ดีอ่ะ แต่ว่าก็อยากเก็บเอาไว้ โอเค ไม่ได้ปะ แม่งนึกว่าจะได้ โอ้โห เฮ้ยจังหวะนี้ผมเปลี่ยนมาตีทำ quest นี้แล้วคุณดู สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า quest เนี้ยกูบอกเลยบอสอย่างดุ แม่งส่ง skill มาแล้ว มันจะส่ง skill มาหากูแล้ว อู้ดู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 เฮ้ยทำไมมันใช้ดาบ saber ได้ด้วยวะ เฮ้ยพลังของดาบ saber ด้วยเหรอ โอ้ยดาบอะไรวะ มันคือดาบอะไรกัน พลังดาบที่สามารถใช้ได้ทุกดาบเหรอ โอ้ย shit โอเค ตายห่าไปซะ แต่ว่า damage มันค่อนข้างที่จะเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย แม่งเอาซะกูเลือดหายไปเลยทีเดียวเชียว นี่ผมไปเจอคนนึงมาเว้ยคนดู นั่นคือลุงพี เจ้าเป็นใครไปให้พ้นซะอย่ามายุ่งกับข้า เอ้าทำไมอะ ยุ่งไม่ได้เหรอโอ้ยุ่งนิดยุ่งหน่อยไม่ได้เหรอ ขอยุ่งหน่อยนะ นะลุงนะ ผมขอยุ่งหน่อย เจ้าเป็นใครอย่าให้พ้น ผม AKUMATORI เองครับเฮ้ยยุ่งหน่อยนะนิดเดียวนะลุง คนกันเองคุยไม่ได้เหรอ หน้าลุงเนี่ยก็เหมือนตกใจมากเลยนะที่เจอกูแบบมึงเป็นใคร โอเค ไปก็ได้นะครับผม ลุงเขาแค่นี้เขาก็น่าจะตกใจกูมากพอแล้วเราทำการรับ quest แล้วเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าจะมีคนเสกเจ้าหนวดดำมาอีกรอบหนึ่งก็มาอีกแล้ว มีคนเสกมาอีกแล้ว เออหนวดดำมันเสกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ มาผมช่วยตีครับ ผมช่วยตีครับ โอเค ไม่ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ โอเคนะครับผมก็สำหรับในครั้งนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ใครที่อยากให้ผมมาทำอะไรใน King Legacy ก็บอกกันได้นะครับผม เออเดี๋ยวผมครั้งหน้าเดี๋ยวมาทำอะไรละกันนะครับ โอเคเนาะ ก็สำหรับในครั้งนี้ไปก่อนแล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า see you again นะครับ บ๊ายบายแล้ว